ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่กูสุขคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชียงคานเองก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งทีมงานบ่าวเชียงคานสู่ปลาครับ เหมาสาบ่เนาะ สองสาสามพันครับพี่น้องมาเบิ่งในกันครับตอนนี้สูบสาแรกครับพี่น้อง มาเบิ่งในกันว่าจะได้ปลาหลายปานใดครับ ปลากระโตกำลังงามครับ นี่กับปลาใส่น้อยครับพี่น้องบางนึงกับปลาใส่ก้างครับ มาเบิ่งครับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องว่าทีมงานบ่าวเชียงคานสู่ปลามื้อนี้สิหมานหลายปานใดครับพี่น้อง มาเบิ่งในกันครับพี่น้องครับ ว่าสิหมานบ่
เดี๋ยวก็มาซื้อปลาเนี่ยก็แล่นไปหนอง
มื้อสิได้จับบ่จังเก่า
ไปได้จับพี่น้อง
นี่ นี่ขั้นจับทุกอย่างเลยสิมาทาย
ข่อยอยู่นี่ข่อยบ่ได้ไปไสอีกสองสามมื้อละ
บ่
จนขายปลาหมดสองน้องเนี่ยขายอยู่นี่น่ะ
ตัวจับไม่ว่ากะละมังหนึ่ง
อืม
ตัวสอบขายเหมือนยัง
บ่ได้บ่ค่อยไปเมืองอย่างนั้นอยู่เลย
ลองด้วยลองด้วยครับพี่น้องครับมือ
เอ
หาอยู่หากินนะครับตอนหลังจากเจ้าของกินเอาให้สุปลาขายครับพี่น้อง
อ
พวกข้อใหญ่เขาเอาไปหยุดเบิด
อืมนี่ครับเจ้าเชี่ยนสวัสดิ์
เจ้านั้นมาเอาสิบโล
ปีที่แล้วลอยก็น้องครับพี่น้องเจ้านี้นะครับขายปลา
นี่ก็อยู่ในหนองครับพี่น้อง กำลังจับในหนองเนาะคือหนึ่งเทิงก็ ผู้ยุงเทิงก็ขายไปน้ำครับ น้ำก็บกแล้วครับพี่น้อง กำลังจับกัน ปลาดุกกับกระโตกำลังงามๆครับพี่น้องหลายแห้ง ถือว่าคุ้มอยู่ครับน้องนี่ครับมีปลาอยู่ มาเบิ่งกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็น้ำหมองน้ำไหลลงครับปลากระเดิดปลาเข็งหน่อยปลาคอหน่อยมาอยู่เต็มมาโหลดครับอ่า น้ำออกปานนี่อย่างเลย สูบตั้งแต่เช้าครับพี่น้อง น้ำออกแห้ง ใส่ยาวาน้ำมันหมดไปหลายรอบแล้ว <laughs> แต่ว่าท่านบกอยู่ แป๊บเดียวก็น้ำเต็มเนาะ จับปลาสองคนครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ออกหลายออกเร็วแห้ง อยู่ต้มก็เลิกครับ จากจับหนักอย่างใดจังน้อยเนาะ ทีมงานบ่าวเชียงคาน มาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องว่าทีมงานบ่าวเชียงคานมันสิได้ปลาหลายปานใดเนาะ เหมาสาเพิ่นครับ สองหนองสามพันครับพี่น้อง หนองละพันหาเนาะ กลุ่มค่ายักบ่หนองละพันหานี่ ตามเบิ่งกับปลาหลายอยู่ ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังจับอยู่ครับที่ตมก็หลายน้ำกองเร็ว ก็จะเลยทีมงานบ่าวเชียงคาน สูบปลาขายคือเก่าครับพี่น้องเหมาสาแล้วก็สูบขึ้นขายเลย พี่น้องครับถ้าอยากได้ปลาก็มาซื้อเด้อครับเด้อ อยู่ทิศตะวันตกของบ้านหนองฮะครับพี่น้องเจ้าเก่า เนาะขายทุกปี เอาก็มาซื้ออยู่หันนะครับ ในทางลาดยางครับขี่รถผ่านก็จอดซื้อเลยครับเลือกใส่เอาอยากได้ตัวใหญ่ก็เอาตัวน้อยก็เอาครับ ราคาก็คุยกันได้ครับพี่น้อง กันขายกันเองเนาะ เพราะว่าเป็นสูบขายทุกปีทีมงานบ่าวเชียงคาน บ่ได้ไปส่งตลาดครับ สูบขายในทางลาดยางเลยขังไว้ขายมีพี่น้องมาซื้อเขาก็ขายไปเลยครับ มีทุกชนิดครับปลา เขามักใส่ใดเขาก็ซื้อครับพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งทีมงานมื้อนี้ว่าสิหมานบ่ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องว่าสิทีมงานสิหมานบ่ครับพี่น้องจับบ่ทันเบิดอยู่เนาะ น้ำออกเร็วแห้งขี้ต้มก็เลิกโอ้แน่นอนเลย ครับพี่น้อง เป็นอาชีพเสริมครับ หลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วเนาะเราก็มา สู่ปลาขาย หารายได้เพิ่มครับพี่น้อง น้ำออกเร็ว ใส่ยศสูบจนน้ำมันเบิดล่ะ แน่นอนดีๆครับ เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องกับบ่าวเชียงคานว่าทีมงานสิได้หลายปานใดครับมื้อนี้ครับ
ได้เก็บ
ตัวนี้ปลาดุกปลาดุกโอ้
นาป้า
ปลาดุกหลายครับ
เราอยู่น่ะตั้มผู้เบาได้ขายเลยดิ นี่ค่ะ ได้ขายได้เยอะ เอาปลาเข็งตัวใหญ่ที่สุดในหัวหน้าเขานะ
ปลามันมันครับ ปลามันเพิ่นบ่สูบเด้
ของแท้ของแท้
ของเทียครับของเทียเสี้ยนมัน
แต่ว่ามันยินดีขึ้นเงิน
ยินดีขึ้นกันพุ่นนะ เพราะปลาหนานี้มันจะได้มันก็มันอยู่แล้วนะครับผม
คาดปลาป่ะนี่
คัดปลาคัดปลา
โอ้ยจงไว้มันเหลือหลายจงไว้มันเหลือนะพี่โอ้ยตาย พอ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 เอ้ยจงให้ให้ลูก
โอ้ยเฮ็ดบาปกันหลาย
นั่นนั่นให้พี่ให้น้องนะพี่
เออก็สิจงให้ให้พี่น้องดอก
นั่นนะ
เหมาเหมากะละมังเลยป่ะนี่
ครับ
ก็ละมั่ง
โอ้เหมากะละมังเลยครับปลาใหญ่มาซื้อปลาป่ะนี่
จงไว้ ให้ปลาเนี่ยจงไว้ให้ปลาเนี่ยเว้ย
เหมากะละมังนี่
โอ้เต็มเลยนี่ปลาดุกนี่
หลายปานใดนี่เหมากะละมังหนึ่งนี่
เออกับมีแต่ต้นนี้หน่อย
ร้อยเดียว
โอ้ยสองร้อย
สองร้อย
เออ
ร้อยเดียว
แต่ว่าปลาดุกไปยังมันเหลือหลายพุ่น
เออนั่นละสองร้อยก็สองร้อยเอา
เอาโอเค
เอา
เอา
ยกขึ้นรถเลย ล่าง
เอากระมังมาขึ้นข่อยบ่ได้
เอาขึ้น
บ้าเอาไปตัวเอา
เอาล่างล่างให้เนี่ย
โอ้ไม่ต้องล้างดอก
ล้างให้ยังเพิ่นไปล้างเอง
เออไม่ต้องล้างนะไม่ล้างเอง
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นยก
เออ
ขึ้นรถเลย
ยกขึ้นรถเลย
ข่อยไม่ยัง
ยกขึ้นรถเลยยกขึ้นรถเลย
จ่อกระมังมาขึ้นข่อยไปเลยข่อยบ่มีกระมังเลย
ขึ้นมือมือจะมา
เอารถ